Giff News สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันเช่นเคยครับผมการุณชางประยูนครับ
และดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์ค่ะ
ในรายการ Giff News ครับ
ค่ะ
คุณลัคนาครับจริงๆวันนี้เนี่ยมีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะว่าบางครั้งการที่เราดื่มน้ำเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันมีคอเลสเตอรอล
แคลอรี่อย่างเงี้ยเหรอ
มันมีแคลอรี่มันมีอะไรพวกนี้ซ่อนอยู่ในน้ำนะ
หรอ ยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
จริงๆเขาบอกงี้ฮะเขาบอกว่าเจ้าพลังงานนั้นนะครับส่วนเกินเนี่ยมันจะถูกแปรสภาพให้เป็นไขมัน จะถูก
น่ากลัวแล้วนะ
น่ากลัวไหมนะฮะถูกแปรสภาพให้เป็นไขมันถ้าใครชอบกินมันๆเนี่ย
<laughs> ค่ะ อืม
ก็ได้ไป
ระวังให้ดี
ระวังให้ดีฮะแต่ว่าจริงๆแล้วตามจุดต่างๆของร่างกายเนี่ยนะครับสาวๆหนุ่มๆเนี่ยนะครับที่เป็นคนที่ไดเอทหรือว่าดูแลตัวเองนั่นนะครับต้องบอกว่าท่องจำกฎข้อนี้ขึ้นใจเลยนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ระมัดระวังในเรื่องของการเลือกรับประทานนะครับบางทีการควบคุมแคลอรี่ต่างๆนั้นนะครับการที่เราดื่มเครื่องดื่มต่างๆนะ
ค่ะ
ลองสังเกตนะว่าเครื่องดื่มแก้วโปรดของคุณเนี่ยนะครับเป็นอะไรบ้างบางคนบอกว่าเอาเราวันนี้ฉันอยากลดน้ำหนักนะ
อืม ค่ะ
ฉันจะลดน้ำหนักด้วยคอร์สนี้คอร์สนี้นะคุมอาหารทานข้าวกล้องมื้อหนึ่งทานนิดเดียวนิดอะไรประมาณนี้แต่ปรากฏว่าทานน้ำอัดลม
อืม น้ำอัดลมนี่มีประมาณกี่แคลอรี่คะ
เขาบอกน้ำอัดลม1กระป๋องครับมีแคลอรี่ประมาณ 120-130
ก็เยอะนะ
นะครับยังมีกรดคาร์บอนิกมีสารกันบูดมีสารแต่งสีมีสารแต่งกลิ่นโอ้โหของแถมเพียบ
คุ้ม
<laughs>
คือกินอันนี้แล้วคุ้ม
คุ้ม
<laughs>
คือทานไปเนี่ยนอกจากจะมีแคลอรี่เพิ่มแล้วเนี่ยยังมีสารกันบูดกับสารแต่งสีเพิ่มเนี่ย
เต็มเลย เออน้ำอัดลมแปลว่าต้องงด
คุ้มนะ งด
สำหรับคนที่ลดความอ้วนจริงๆแล้วน้ำอัดลมก็ไม่ควรทานอยู่แล้ว
เขาบอกน้ำเปล่าดีที่สุดนะ
อ่า
ฮะ
แล้วนอกเหนือจากน้ำอัดลมล่ะคะ
บางครั้งเขาบอกว่าบางคนบอก ควบคุมน้ำหนักนะแต่ว่าไปปาร์ตี้แอลกอฮอล์สักนิดไหม
โอ้โห อันนี้ยิ่งหนักนะ แอลกอฮอล์ยิ่งหนักเลย
อ้าวเขาบอกแอลกอฮอล์นี่ไม่น่าเชื่อนะครับบางคนบอกว่าแหมจะเป็นอะไรไปล่ะแอลกอฮอล์ปกติเอาไว้ล้างแผลเนี่ยไม่น่าจะมีอะไร
ไม่ใช่ละแอลกอฮอล์คนละแบบ
แต่ <laughs> ถ้าแอลกอฮอล์ที่แบบดื่มนั่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นเบียร์ก็ดีเป็นสุราก็ดีเป็นไวน์ก็ดี
เออ ค็อกเทลเอาทุกอย่างอะค่ะ
เขาให้พลังงานสูงถึงประมาณ7แคลอรี่นะครับหรือว่า
มากกว่าคาร์โบไฮเดรตอีก
มากกว่าครับ 1กรัมเขาบอกให้พลังงาน4แคลอรี่นะ
อื ม ค่ะ และแอลกอฮอล์นะคะ ยังเป็นตัวขัดขวางการเผาผลาญพลังงานของร่างกายอีกด้วย
ใช่ครับเพราะฉะนั้นทานไปมีแต่เสียกับเสียนะ
อ๋อ ใช่ที่เขาบอกว่าบวมเบียร์ไงคุณ ทานเบียร์มากแล้วมันก็บวม
นะฮะ มีแต่เสียกับเสียนะฮะก็คือมีแต่ได้กับได้คือได้แคลอรี่กับไขมันนั่นแหละ
อืม <laughs> เออจริง
<laughs> กับโรคที่ตามมานะครับอย่างที่3ครับถ้าใครที่ดื่มเป็นพวกน้ำผลไม้ต่างๆนะต้องบอกว่าแม้น้ำผลไม้จะมีประโยชน์
ค่ะ อื ม ค่ะ
และให้วิตามินซีหรือวิตามินต่างๆสูงเนี่ยนะครับอีกทั้งถูกบรรจุในเมนูลดน้ำหนักด้วยนะจริงๆน้ำผลไม้ไม่ว่าจะเป็นน้ำองุ่นน้ำส้มสับปะรด
ค่ะ
น้ำที่เป็นน้ำผลไม้ต่างๆเนี้ยมีน้ำตาลสูงนะ
ต่างๆเออแล้วมันก็น้ำผลไม้มันไม่มีไฟเบอร์ไง
ใช่ฮะที่
คือเป็นน้ำเฉยๆเนาะ
บางคนบอกโอ๊ยมันไม่แต่งสีแต่งกลิ่นนะเป็นแบบคั้นสดๆ
บางคนกินน้ำผลไม้ปั่นแต่ใส่น้ำเชื่อมลงไปอย่างเงี้ย
อ้าวบางคนคุณเคยเจอไหมทานแต่บอกว่าป้าไม่ใส่น้ำเชื่อมนะไม่เอาหวานกำลังไดเอทคุณทราบไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยังมีแคลอรี่อยู่นั้นด้วย
อื
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับน้ำผลไม้ก็ถือว่าก็เป็นสิ่งที่ต้องห้ามอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับที่สำคัญครับบางคนบอกว่าอันนี้งดไม่ได้เลยคือกาแฟ
ม เพิ่มแคลอรี่ใช่ค่ะ ค่ะ โหกาแฟนี่เราไม่ได้ทานกาแฟเฉยๆไง
ฮะ
น้ำตาลครีม
เอามันต้องมีสูตรอย่างคุณสูตรอะไรฮะ
ไม่รู้แม่บ้านชง แล้วก็ บางคนเติมนมข้นหวานอีกหนักเข้าไปใหญ่อะมันก็ต้องเพิ่มแคลอรี่แน่นอนอยู่แล้วอะค่ะ
ครับ บางคนที่นิยมชอบทานสูตร2 2 2
อืม
น้ำตาล2กาแฟ2ครีมเทียม2
สองแก้วอีกต่อวัน
แก้วเดียวก็พอนะฮะเอาแค่แก้วเดียวก่อนนะ65แคลอรี่ครับ
เออค่ะ โอ้โห
นะครับยิ่งถ้าบอกไปทานพวกคาปูชิโน่เอสเปรสโซ่อะไรพวกนี้เนี่ยนะโอ้โห
อื ม
มันหวานมันนะ
พูดแล้วกลิ่นกาแฟมาเลยอะ
ใช่ไหม <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็เป็นการเพิ่มแคลอรี่อีกหลายเท่าตัวทีเดียวครับรวมถึงบางคนชาเย็นนมเย็นโอวัลตินเย็นช็อกโกแลตเย็น1แก้วให้พลังงาน220ถึง400แคลอรี่ครับเนื่องมาจากนมข้นหวานหรือว่าน้ำตาลครับที่สำคัญครับสุดท้ายท้ายสุดครับนมสดครับ1แก้ว240มิลลิลิตรเนี่ยนะครับจะให้พลังงานถึง125แคลอรี่ทีเดียวครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ โอ้โหเรียกได้ว่าน้ำเปล่าเถอะค่ะ
ครับ
สำหรับคนที่อยากจะควบคุมน้ำหนักหรือว่าลดน้ำหนัก
ครับ
นะคะ
แต่ถ้าอยากทานแบบมีความหวานทำไงดีอะ
อดทน
อึดใช่ไหม
ใช่ให้อดทนเอาใช่ค่ะ
ควรจะอดทนนะ โอเคเอาละครับวันนี้ครับมีเรื่องราวดีๆครับสำหรับคนที่ดูแลน้ำหนักหรือควบคุมน้ำหนักของตัวเองมาฝากครับผมการุณชางประยูรครับ
และดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Giff News.